สบายดีเด้อเนาะสบายดีเอฟซีบัดสุขุสุคนยินดีตอนหับเขาสู่สองบาแป๊บสาวันคือเก่าเด้อพี่น้องสบายดีตอนตอนบใบใบเนาะสบายเมื่อนี้พบกับสามสาวพี่น้องเอายังทะเบจูดเอามาทะเบจูดให้ต้องให้จูดให้กันีบ่มาใส่จือพี่น้องมื่อนี้ก็คือเป็นมือวันพผะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะมูสวรรค์สีเดินทางไปไทยแล้วเนะาะสะดวงสิไปไทยก็เลยมือนีพากันมาไหวพระเพราะว่าวันที่วันที่สองได้เราไปวันที่สองก็ไปแล้วเนาะมีเวลาจะมือหนีเนาะก็เลยพากันมาไหวพระก่อนสิไปเนะาะคนกระไรพอสมควรเดี๋ยวไปจุมือนีเฮามาไหวพระนาะพี่น้องพามาขอพรน,นี่ผู้ใดอยากได้ยังขอหรือมือนีซ้อนจะพามาขอพรอ,อยู่พรนะธาตุลเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเสื่อส่วนบุคคลเนานะอื ไปกันเลยจ้าเนาะเข้าไปเวียนก่อนบอมแมนบอกเข้าปวงแล้วจังเวียนบอกเวียนก่อนบอมแมนซื่น <c oughs> เข้าต้องเวียนก่อนอเนาะสามหอบพี่งอือ ซอนบริมาวัดพาธาตุพพลั้งแต่ดนแล้วเนาะสาธุอันนี้คือจะเพิ่นตีกล่องแรงเนาะเพราะว่าบ้านผะ เวียนสามหอบเจ้าจังสีเดโปงดอกไม้หลังจากที่นนะเวียนครบสามหอบแล้วก็จะมาขอพรก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็สีเดโปงดอกไม้ แบบว่าอยากอธิษฐานว่าสิเป็นจริงบอกอะขั้นเสียงข้องนี่ดังกะคำอธิษฐานขอ,ของเขาสิเป็นจริงพี่นอ้องน้อยนะยันมิดจะหมอยอยู่ <laughs> อันลูปข้องนี่โบเมนสิบะไพลูกกระดังเดนะ้เนาะแล้วแต่บุญวัดาสนาไัมันชีวานะลูกดังเอาเนิ้วเดียวลูกกระดังเราละลูกซื่อผู้ใดว่าเห็นเอาเนื้อเอาเนื้อชี่ลูกซื่อชีวานแม่นบ่ ບໍ່ແມ່ນຊິຫວານເຕ່ທຸກຄົນເຄີຍເຫັນເນາະອືເອົາເຈົ້າບໍ່ດັງເພິ່ກີນດັງນ แล้วพี่น้องผู้ใดเห็นงูพองูมันอยู่ในต้นใหม่นะเดีนี่หลายคนอาจจะเสือวว่าพญานาค,นาคเนาะเ,าเ,าเาพราะว่าเหมือนเป็นวันสินตัวจริงจะเป็นงูเขียวเดีนี่เอาเดี๋ยวพี่น้อง บางของพีบอกบางบางทำผิดยังหัวเป็นงูเนาะต้นจริงอะต้นตานสูงเด็ดไม่ถือไม่ถืนอนดูดิฝาบแล้วตอนนี้เขาออกมาตะวัดแล้วเดี๋ยวทุกคนเดินเนาะเดี๋ยวเขาสีใบโตเนาะแะมีมีเวลามือเดียวแหละเพราะว่าเดี๋ยวหมู่โซนไปไทยแล้วเขากะแยกใหญ่บอท่านเดินไปเที่ยวน้กการท่าเถื่อแม่บอท่านได้เคยออกได้บ้านเนาะมีแต่ว่าซุ้มกับอยู่เที่ยงหน้า เอรตะว่าพอดีมันเมื่อคืนมื่อคืนสิบไปแล้วเนาะสิบไปหาเงินหา้าคำสั่งเนื้อสั่งตัวแล้วสิแยกงใหญ่กันไปหาเงินดีแต่ว่าสวรรค์อยู่บ้านเก่าเนาะผู้ใดมีงานเนาะผู้ใดมีงานดีๆก็นแนะน้านางมาได้เด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าเอเอให้าไไป,ไป,ไปนกนารเพรท่นมีงานดอกจังวัดสิไปนี่ยงนอกก้น,นแมนไปยูน้ำหน้าสาวเนาะหน้าสาวนัดเรามีรูปแบบซีดีพี่น้อง ได้มีงานกนันแนะนาม,มาได้เด้อเนานะผัวหมูสวรรค์ยังหางานบัวทันใดแบบว่าบัวทันใดแบบบัวทันใดแน่นอนตอนนี้ลดเข่าครัวจ้าเพืเ่อในเรื่องงานนะนอะฮัลโห่ผู้ไดมีงานอะไรกันแนะนำขมาได้พี่นนะ้องมั้งเพราะว่ามีหมูอยากไปหลายคนอยู่ตอนนี้เราสีเดินทางไปสุยเนาะน้ำซุยอ่างเก็บน้ำซุยเมืองจำพรเนนะแหลง่งท่องเที่ยวของ ไปเมืองจำพรเดียวทุกคนเด้อพอเดินทางกดแป๊บหนึ่ง <Okay. S 1> สวรรค์เคยไปซุยจากเถือบอ่ะเถือหนึ่งเอาไปพอกันปีแล้วอนี้เนาะปีแล้วเนี้ย,ปยไปซุยลแล้วก็ไปกรุงเทพปีนี้นไปแล้วจะไปกรุงเทพเดี๋ยวปีแล้วนี่สวรรค์ไปกัวหนชาเนาะแต่ว่าปีนี้หัวหนา้าไปไทยหัวหน้ากรบบ,สบอสตอมอสวรรค์เซนหาปลาบ่อยยกวาสีพากันมาเนาะ กัญญาอะไรนี่แหละสิคุณกัญญาบอกเออสิคุณกัญญาคืออะไรเป็นไข่เป็นไขยุงลายนี่นะไข่ยังกออ็ไขยุงไขข้อต่อยุงอะไรนี่แหละ<อ>มันยุงลายเนาะอ่านสาเหตุที่เป็นกระนอนเรานอนบอกลางมุงซะบันบ่อยบอกว่าเราบบมากลางมุงหัวหน้านั่นจะคิดนำอยู่ที่นองเนาะแตาว่าสิผ้ากันมา โอเคจ้าเดี๋ยวนะครับรถุดแบบหนึ่งซ้อนสียหายเบิ่งภาพบรรยากาศแถวขางทางเนาะนี่ลูกสาวสวนของคุ้่มหนุ่มจ้าเขาเจ้าขายมะเขียบแถวขางทางนะท่าดันกลางคันเลยสะมาเขียบเนี่ย มเดนึงนะมาเขียบหนักเพายังบบก่อเท้าขัดแล้วทั้นั้คออคำคมอันสิบเเสียบแต่บะเขียบมันคือน้อยหน่าทุกคนเดบนสวย มุมบรรยากาศดีขนาดล้วเป็นเก็บดอกบัวไอเยี่ยมใจใหญ่เปิดประตูเลยอุ้เป็นน้ำชั้นทองทั้งสองขานเลยบรรยากาศดีมากเดี๋ยวพากันไปหาหนังซิวกินตำจักหน่อยแล้วก็เมื่อ ค่ำแล้วเพื่อมาโอด ฝังนั่นเขาอยู่ฝั่งนั่นที่บอกว่าเนี่ยเนี่ยไปรุ่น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 อยู่เก่าสุดอยู่เก่าสุดโอ้ยผู่ว้าวเชื้อสาวสาวนี่ข้าวคานี่เลยมมจบ้านหลุดลายแต่เป็น ก็คือสั่งวิไลแมงก์อันแมงกุฎัมียนแลวนี่ก็สั่งแนวอยู่แนวกินเนลพิราม่าเนวกินกับแบบว่าเขาเสียวดวยยังนะอันนี้คือต้มหอยปากมันเป็นแนวกินแบบว่าชิวๆค่ะนะของดุดุเลยนี่เล่นแบบว่ามากแมวเวลินนะเออจมวเวลินต่ำกินยังประมาณนี้เพียงเนาะอันนี้ชิอันนี้จะเป็นต่ำมี่จ้าอันนี้จะเป็นต้มบหอยปากเนาะถ้าผู้ใดมาซุยโบนิกินหอยปากคือว่ามาบ่ฮอดซุยเลยพี่น้องเนาะ อันนี้สิเป็นเจละซี่มนหางแบงค์กรเซียนอุจิ้งัดออกมาบ้างไหมนเฮ้ยกระดาษนี่มันลวก่ะอันนี้ควอซีนตับนเนาะนี่คุยเลยคุยเลยคุยเลยมันแฉะแฉะระอากไปนะอยากชื่อแฉะด้วยหอนฮ้ยน้ำด หวาเป็นในกรสคืหอยหวานบออุ้ยเสด็วหอยสดมาเดินพี่น้องจ้าเนาะดนๆออกแต่บ้านเค่หนึ่งสวันแอเพนผูบ่าวนาผู้ควบแน่ยังนบอุ้ยยูงสมีเพลงันนั้นนะบ้านทิมกับส่งโจดแต่มาปนใจนะเพียงแน่แนน่นซีมเนาะ เป็นในความรู้สึกเสียแบบปิ้นข้างอะซิมซิผู้บ่าวโทรมาจ้าในขณะนี้เออหอยกัอยากกินผู้บ่าวกับอยากเว้าน้ำจะเสร็จยังไงเนี่ง แบพี่นอ้องหอยปังเนาะหอยปังแล้วก็หอยหนาหอยสลิมมีสิแตกต่างกันไปนะอันนี้แซ่แฉบออกหวานๆนะเด้งๆอขอเจี๊ยบเปลว่าอะไรอร่อยอันนี้เป็นต้จนะะได้ต่ำไหมไก่ปนพูนไก่ปนพุนห <laughs> มายถึงหมายถึงแก๊มโอเคค่ะคิด อันนี้นะฮะสามซิหาพักีบเลยพี่น้องเนาะยัสิันเบิ่งเร็วนี่ราอ๋อยังาบอองเดียวมันข้นบอกคือจะซ่อนเ็นในเมนูนาทีสิบค่ะอันนี้ถอดได้ไหมคะข้อเพอเวลากินก่อนเด้อบริซ่อนโบเลเอาขามาเนาะ นี่อันนี้ก็ส,สิบเป็นโตตั้งบอนนั่งเนาะทางนี้ก็ส,สิบเป็นน้ำสุยฮันนี่เพองเนาะแม่น้ำเป็นแบบกว่างกวงเดกว่างแห้งแต่ว่าเขาโบาคอยหูประวัติมันปันไดเนาะกระส,สิบไทยเบิ่งเขาขาวอันที่เห็นเ,น,นเป็นดอนเป็นดอนอยู่นี่นะอันนี้คือดอนไม่ห่างไม่หมายดิคือสมัยแต่ก่อนแบบว่าเป็นไม่ห่างไม่หมายเลยดอนกระสิบปลมโบจบพานะอืมมันก็เลยเรือเป็นดอนเป็นดอนไวยอย่างซีเนาะตะเว้นกำลังตกดินเลย ค่ะนี่ก็สิเป็นตูปเนาะนเดียเ๋ยวอันกายสิดิพากันเมืองแบบพี่น้องเนาะเพราะว่ามันคามนี้อันนี้คือภาพบรรยากาศอยู่เทิงขัวเนาะอ,อันนั้นไวรุ่นอยูกเกิลซุนไวรุ่นแต่งภาพบ,บรรยากาศอุ้ยซึ้งงซอุ้ยซึ้งมาเบิ่งในกล้องนี่ครูบอลลิ่นน้าพี่น้องเอารถเท้าจอดกลางทางแฉะเนาะ นี่คือภาพจากมุมสูงเด้อยพี่นงเด้อเนาะตอนนี้ขณะนี้เขายืนอยู่ขัวปกติฐานน้ำโบราณโบัานที่มันโตน,น่ะเนาะเขาจะเอาตูบเอาโตเอาตัาต้งลงไปนั่งเนาะแล้วก็จิบเบียร์เย็นๆประมาณนี้แต่ว่าอันนี้คือแปลว่าน้ามันไหลมาแหงีงก็คือไหลลงมาทางนี้ก็สิบเป็นน้าเนาะนบรรยากาศดีนะผู้ใดที่อยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อพี่นงจะอ่างนาสุยยูเมืองจําพรแขวงสวรรค์ในเขตเนาะ ุดเลยบังเถื่อกับธรรมศาสตร์ลงโทษเนาะอันให้นะสากกะข้าเจ้าแบบว่านำถ่วมอืมท้งลุมนี่นะเรกข้าเจ้ากลมาคือกันคลิปนี้ก็อาสิเป็นบุ้งหัวอะได้จ้าหน้าที่เนะาะย่อชีอาสิบริจจบได้พี่น้องเนาะสิ้าลาะเมื่อตามทางเนาะคุณแหละอันนี้คือภาพบรรยากาศอยู่อ่างนำสยุยแล้วก็สีมีอีกเ่อหนึ่งกัทางธางเมเนาะ คือภาพบรรยากาศระหว่างทางเมืองเลอพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้แหละมันแบบว่าบบได้อยู่ในตัวเมืองค่ะนะมันก็เมืองอยุ่จากเมืองอเลยไ่ค่อยมีรถนะ <c oughs> มันสิแบบว่าบ่าคือแถวตัวเมืองสวรรค์เนานะธํามาแล้อนันรถล,ลายแต่ว่าแถวนี้แบบว่า Ja, der <laughs> พี่น้องจ้าเนาะมาฮ <ใน S 1> อนิซอนก<า>ับิีดีขออนุญาตลาเมื่อก่อนเดิ้ลเนาขอบใจเบิ้ลสู้สนที่ติดตามเลยกันเป็นกำลังใจให้บราแบบสวรรค์เดิ้ลพี่น้องเนาะคลิปนี้กับบลดอมีอ่เอียงไลายเนาะก็คือมูซอนสิบเห็ด<อ>เบียดอยู่ไทยแล้วเนาะก็เลย,ยแมนกับแบลวันพามาหลอกนะพาก,กันซวนกันมาแบบสิดีเออมาไหวพแพะกับตังมาเลยเนาะไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีนะลูกสบายดีไหม